สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรังค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาเลือกกินอาหารที่ถูกต้องสำหรับวัยสูงอายุเพราะจะเป็นอาหารที่ให้สารอาหารมากแต่ให้พลังงานต่ำนอกเหนือจากนี้นะคะก็จะมาเข้าใจถึงวิธีการในการดูแลและทำความเข้าใจวัยรุ่นในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปในขณะเดียวกันเทคโนโลยีอันทันสมัยก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นด้วยพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมากเพื่อให้ห่างไกลจากโรคและลดการพึ่งพาการใช้ยาเน้นการป้องกันมากกว่าการรักษาและนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่องและมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวน 2 รุ่นมีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐเอกชนสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 200 คนเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่องทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่ 3สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 3 ได้เปิดรับสมัครแล้วเป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกันนั่นคือแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนแพทย์ดุลยภาพบำบัดและแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัดเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพและสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเองครอบครัวและช่วยเหลือสังคมต่อไป
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส.
ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ขอบคุณทุกน้ำใจที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น แค่เปิดบัญชีเงินฝากปันน้ำใจ ดอกเบี้ยสูง 1.20%คุณรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี 1%และปันน้ำใจไปช่วยเหลือสังคม 0.20%ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตพวกเราให้ดีขึ้น เงินฝากปันน้ำใจ บัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจไทยยังเผชิญความท้าทายรอบด้าน สงครามการค้าและเทคโนโลยี ปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ยังเป็นเรื่องใหญ่ที่ยากจะคาดเดาผลลัพธ์ ความผันผวนของนโยบายการเงินยังคงอยู่ต่อไป มองภาพใหญ่เพื่อเข้าใจทุกแต้มต่อทางเศรษฐกิจ กับรายการเศรษฐกิจ Insight ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอน แต่วางแผนจัดการความเสี่ยงได้ วิสัยทัศน์ต้องกว้างไกลในระดับสากล นโยบายระดับประเทศต้องผลักดันให้โดดเด่นเหนือใครบนเวทีโลก ทุกข่าวสารที่น่าเชื่อถือ ทุกความเคลื่อนไหว ทั้งในและต่างประเทศ จะถูกรวบรวมนำมาย่อชัด จัดให้ตรงประเด็นในย่อโลกเศรษฐกิจ ทุกช่วงข่าวรอบวันทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ ประเทศไทยของเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะแล้วก็แน่นอนล่ะว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบในอีกไม่ช้านี้ ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมผู้สูงอายุของไทย ให้เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าผู้สูงอายุนั้นถือว่าเป็นช่วงวัยที่ร่างกายเจริญเติบโต อย่างสูงสุดแล้วในขณะเดียวกันก็มีโอกาสจะเกิดความเสื่อมกับอวัยวะต่างๆในร่างกายมากกว่าคนวัยทั่วๆไปนะคะนอกเหนือจากนี้การรับประทานการกินอาหารนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยต้องเลือกกินอาหารที่ให้สารอาหารดีครบถ้วนได้รับสารอาหารสูงสุดเต็มที่แต่ไม่ควรจะได้รับพลังงานในปริมาณที่มากนอกเหนือจากจะช่วยทำให้ผู้สูงอายุแข็งแรงแล้วเนี่ยก็ยังช่วยชะลอความเสื่อมไม่ให้เสื่อมก่อนวัยนั่นเองลงไปติดตามข้อมูลรายละเอียดด้วยกันค่ะ
อายุที่เพิ่มมากขึ้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของร่างกายในหลายด้าน อย่างแรกจะเป็นเรื่องของระบบการเผาผลาญที่ลดลง การกินอาหารตามใจปาก อาจส่งผลให้น้ำหนักตัวพุ่งขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว และก่อปัญหาสุขภาพด้านอื่นตามมาอีกด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ระบบการเผาผลาญที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่ระบบการย่อยอาหารก็จะเสื่อมประสิทธิภาพลงด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้สารสำคัญในกระบวนการย่อยอาหารถูกผลิตน้อยลง และการดูดซึมสารอาหารสำคัญกลับไปใช้ในร่างกายก็ลดลงตามไปด้วย ดังนั้นการกินอาหารที่ย่อยยาก และการขาดสารอาหารจึงถือเป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยๆในวัยนี้ค่ะนอกจากนี้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็มักจะมีโรคประจำตัวและกินยาอยู่เป็นประจำ ซึ่งผลข้างเคียงจากยาบางประเภทอาจทำให้ความอยากอาหารลดลง รวมถึงเป็นวัยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ได้ง่าย เช่นรู้สึกหดหู่ โดดเดี่ยว จึงมักไม่สนใจอาหารการกินมากนัก เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าร่างกายในวัยสูงอายุมีการเผาผลาญลดลงจำนวนพลังงานที่ได้ก็ควรจะลดลงเช่นกัน การเลือกกินอาหารที่มีสารอาหารมากแต่ให้พลังงานต่ำดูจะเป็นทางออกที่ดีค่ะ เนื่องจากร่างกายจะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ทั้งวิตามินโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันที่จำเป็น โดยมีจำนวนแคลอรี่ที่ไม่มากจนเกินไป เช่นผักผลไม้ ถั่วชนิดต่างๆธัญพืช ผลิตภัณฑ์จากนม หรือโปรตีนที่มีไขมันต่ำ เนื้อปลา เนื้อไก่ แทนที่จะเป็นอาหารพลังงานสูงแต่มีสารอาหารน้อย เช่นของทอด ขนมหวาน เครื่องดื่มที่มีรสชาติหวาน ฟาสต์ฟู้ด ซึ่งควรกินเป็นครั้งคราวเท่านั้นค่ะ ใยอาหารหรือไฟเบอร์ก็ถือเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานเป็นปกติ ลดอาการท้องผูกหรือปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอื่นๆผู้สูงอายุควรจะเพิ่มการกินอาหารประเภทที่มีกากใยสูงในทุกมื้อ โดยเฉพาะเส้นใยชนิดละลายน้ำได้ ซึ่งจะช่วยรักษาระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายให้สมดุล รวมไปถึงยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุ วิตามิน และทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ง่าย ตัวอย่างอาหารที่พบกากใยอาหารสูง ก็เช่นผัก ผลไม้ ข้าวโอ๊ต ถั่วชนิดต่างๆ ธัญพืช ข้าวกล้อง โดยช่วงแรกอาจจะเริ่มกินในปริมาณน้อยๆในแต่ละมื้อเลือกกินผลไม้แทนน้ำผลไม้ กินผลไม้แบบไม่ปอกเปลือก แต่ควรจะล้างผิวของผลไม้ให้สะอาดดีเสียก่อน เลือกกินขนมปังธัญพืช หรือซีเรียลธัญพืชแทนแบบปกติค่ะ ถ้าหากร่างกายได้รับใยอาหารไม่เพียงพอ บางคนก็อาจจะกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทไซเลียมฮัสก์ที่เป็นกากใยธรรมชาติ แต่ก่อนกินผลิตภัณฑ์เสริมใดๆ ควรต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยทั้งนี้การได้รับใยอาหารที่มาจากธรรมชาติโดยตรง จะได้รับประโยชน์ดีต่อร่างกายมากกว่า จึงไม่ควรเน้นกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพียงอย่างเดียว ดื่มน้ำให้เพียงพอ ผู้สูงอายุหลายคนมักจะละเลยการดื่มน้ำในชีวิตประจำวัน และไม่ทันสังเกตว่าร่างกายเกิดความกระหายน้ำ ซึ่งจะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะขาดน้ำได้ง่าย และเป็นอันตรายต่อร่างกาย เราจึงควรดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 225 มิลลิลิตร โดยหมั่นจิบน้ำบ่อยๆ แทนการดื่มน้ำในปริมาณมากในคราวเดียว นอกจากนี้ร่างกายยังสามารถได้รับน้ำจากการกินในรูปแบบอื่น เช่น อาหารประเภทซุป แกงจืด ผัก และผลไม้สดที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่มาก อย่างแตงโม แคนตาลูป องุ่น แตงกวา นอกจากน้ำเปล่าก็สามารถที่จะดื่มน้ำผลไม้สด เครื่องดื่มที่ไม่มีคาเฟอีน นมพร่องมันเนย หรือไขมันต่ำ แต่ก็ควรต้องระมัดระวังเกลือและน้ำตาลที่ผสมอยู่ในอาหารและเครื่องดื่มด้วยค่ะ ควบคุมแคลอรี่ ปริมาณการกินและพลังงานที่ได้รับเข้าไป จะขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ต้องทำกันในแต่ละวันนะคะ โดยทั่วไปผู้สูงอายุต้องการพลังงานน้อยกว่าวัยอื่น การได้รับพลังงานจากอาหารที่กินเข้าไปมากเกินร่างกายต้องการบวกกับระบบเผาผลาญที่ลดลง ก็อาจจะส่งผลต่อน้ำหนักได้ง่ายเมื่อไม่มีการควบคุมการกินปริมาณพลังงานที่ควรได้รับในแต่ละวันสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป ผู้หญิงผู้ที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายต้องการพลังงานประมาณ 1,600 แคลอรี่ ผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายเล็กน้อยต้องการพลังงานประมาณ 1,800 แคลอรี่ ผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายมากต้องการพลังงานประมาณ 2,000 ถึง 2,200 แคลอรี่ ผู้ชายผู้ที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายต้องการพลังงานประมาณ 2,000 แคลอรี่ผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายเล็กน้อยต้องการพลังงานประมาณ 2,200 ถึง 2,400 แคลอรี่ ผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายมากต้องการพลังงานประมาณ 2,400 ถึง 2,800 แคลอรี่ นอกจากนี้อาหารชนิดเดียวกันแต่มีส่วนผสมที่แตกต่างกัน จะทำให้พลังงานและสารอาหารที่ได้รับไม่เท่ากันค่ะ เราจึงควรหลีกเลี่ยงการนับจำนวนแคลอรี่จากอาหารที่กินเข้าไปเพียงอย่างเดียว แต่ควรจะคำนึงถึงคุณค่าสารอาหารที่ได้รับด้วย เลือกอาหารที่เคี้ยวได้ง่าย อาหารบางประเภทที่มีความเหนียว หรือมีความแข็งมากเกินไป อาจไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ เพราะสุขภาพของฟันและเหงือกจะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ เช่นเดียวกันกับส่วนอื่นของร่างกาย จึงทำให้การกัดหรือเคี้ยวอาหารทำได้ไม่ดีเหมือนกับหนุ่มสาว อาหารที่กินจึงควรจะมีลักษณะอ่อนนุ่ม เคี้ยวง่าย รสชาติไม่จัด โดยอาจเลือกอาหารที่ผ่านการปรุง ให้วัตถุดิบเหล่านั้นอ่อนนุ่มลง ไม่ปรุงสุกมากเกินไปจนทำให้แข็งกระด้าง หรือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋องบางสูตร เช่น ซุปที่มีโซเดียมต่ำ ผลไม้กระป๋องสูตรไม่เติมน้ำตาล หรือน้ำตาลน้อย ทูน่ากระป๋อง ทั้งนี้ควรอ่านฉลากผลิตภัณฑ์ก่อนการเลือกซื้อว่ามีปริมาณน้ำตาลโซเดียมไขมันชนิดอิ่มตัวในปริมาณน้อยแต่ยังมีแร่ธาตุวิตามินหรือไฟเบอร์รวมอยู่ด้วยนอกจากนี้ผู้สูงอายุบางคนอาจเกิดอาการแพ้น้ำตาลในนม ทำให้เสี่ยงต่ออาการปวดท้องท้องเสียหรือมีแก๊สในท้องหลังจากที่ดื่มนมหรือกินอาหารที่มีส่วนผสมของนมปรุงแต่งรสชาติด้วยเครื่องเทศและสมุนไพรผู้สูงอายุมักจะมีความอยากอาหารลดลงการรับรู้รสและกลิ่นที่ผิดเพี้ยนจนคิดไปว่าอาหารจานโปรดมีรสชาติไม่เหมือนเดิมจึงทำให้ความใส่ใจในอาหารที่กินลดน้อยลงการปรุงแต่งรสชาติของอาหารด้วยเครื่องเทศหรือสมุนไพรอาจช่วยเสริมรสและกลิ่นของอาหารให้ดูน่ากินและยังลดการใช้เกลือหรือน้ำตาลให้น้อยลงค่ะ อาหารบางประเภทก็มักจะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆได้ง่ายเมื่อถูกเก็บรักษาไว้ไม่ดีหรือไม่ผ่านการปรุงให้สุกก่อนรับประทานเพราะสามารถทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยจนเป็นอันตรายต่อชีวิตในผู้สูงอายุบางรายตัวอย่างอาหารที่ควรระมัดระวังในการรับประทานเช่นนมและผลิตภัณฑ์จากนมที่ไม่ผ่านการพาสเจอไรส์ไข่ดิบเนื้อแดงหรือเนื้อสัตว์ปีกดิบนอกจากนี้อาหารปรุงสุกที่เก็บไว้กินในมื้อต่อไปหรือรับประทานไม่หมดก็ควรต้องเก็บเข้าตู้เย็นภายในเวลา 1-2 ชั่วโมงเพื่อป้องกันการก่อตัวของแบคทีเรีย
นอกเหนือจากข้อมูลอาหารที่แนะนำกันไปแล้วนะคะ อีก 2 สิ่งที่สำคัญที่จะต้องระมัดระวังในผู้สูงอายุ นั่นก็คือการกลืนอาหารและการสำลักอาหารนั่นเอง เพราะอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการดูแลและเข้าใจวัยรุ่น ในช่วงที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปและเทคโนโลยีอันทันสมัยได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น สักครู่กลับมาติดตามค่ะ
ขอบคุณทุกน้ำใจที่ทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น แค่เปิดบัญชีเงินฝากปันน้ำใจ ดอกเบี้ยสูง 1.20%คุณรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี 1%และปันน้ำใจไปช่วยเหลือสังคม 0.20%ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตพวกเราให้ดีขึ้น เงินฝากปันน้ำใจ บัญชีเดียวที่คุณปันน้ำใจให้สังคมได้ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอสย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
We've crash landed on an uncharted planet.
There's something out there. We need to be quiet
Quiet.
and move. I need to get home.
Home. Fun.
Ready? Run!
65 ผจญนรกล้านปี วันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 20 นาฬิกาทาง True Film 1 True Visions ช่อง 115 และ 222
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร 02 700 8000 กด 3 หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามหลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงรุ่นที่ 16 กันนะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจจากหลักสูตรนี้มาฝากกันค่ะ สืบเนื่องจากรองศาสตราจารย์สุริยะเดลทรีปาติให้ข้อมูลเอาไว้นะคะ เรื่องของการดูแลและทำความเข้าใจวัยรุ่น ในช่วงที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปแล้วเทคโนโลยีอันทันสมัยได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นพ่อแม่ผู้ปกครองจำเป็นที่จะต้องปรับตัวและปรับกระบวนคิดอย่างไรในการดูแลวัยรุ่นลองไปติดตามด้วยกันค่ะ
หัวใจสำคัญสำหรับครอบครัวเองก็คือการเปิดพื้นที่ให้โอกาสแล้วก็เปิดใจกันและกันครับ พ่อแม่ลูกจำเป็นจะต้องเปิดใจกันฮะแล้วก็นั่งคุยกันหลักคิดง่ายๆเลยก็คือการใช้ dialogue หลายประเทศเนี่ยเขาไม่ได้เอาวาระปัญหามาเป็นวาระแห่งชาตินะครับแต่เขาเอา dialogue ก็คือสุนทรียสนทนาเกิดขึ้นตั้งแต่ในรั้วบ้านสุนทรียสนทนาแปลง่ายๆเลยก็คือว่าเราจะคุยกันอย่างไรในบ้านที่ต่อให้ต่างเจเนอเรชันกันต่างความคิดเห็นกันแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้และเกิดข้อ สรุปแบบสันติวิธีด้วยหลัก5ให้พื้นที่ที่การคุยกันนั้นเป็นพื้นที่ที่ทุกฝ่ายรู้สึกว่าอบอุ่นและปลอดภัยไม่ใช่เพียงแค่พ่อแม่รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยลูกก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยให้ที่2ก็คือให้เป็นผู้ฟังที่ดีต่อกันให้ที่3ก็คือให้กำหนดกติการ่วม ย้ำนะครับเป็นกติการ่วมกันไม่ใช่เพียงแค่ผู้ใหญ่ไปกำหนดแต่ผู้ใหญ่กับเด็กกำหนดกติการ่วมกันอะไรที่ก้าวล่วงอะไรที่ห้ามก้าวล่วง เรื่องแบบนี้จะต้องคุยกันไว้ก่อนและให้ที่4ก็คือให้ควบคุมบรรยากาศการคุยกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มปะทุอารมณ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต่อให้เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นกระจกสะท้อนดูตัวเองด้วยว่าเรากำลังใช้อารมณ์ไหมถ้าใช้อารมณ์พักเบรก แล้วถ้าพักเบรกแล้วยังไม่ดูยังมีอารมณ์ปะทุกันอยู่พักวันไปคุยกันวันหลังจะทำให้เกิดการพูดคุยด้วยสันติวิธีได้ให้สุดท้ายก็คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ใช่หมายความว่าถ้าเป็นลูกแล้วไม่สามารถเสนอความคิดเห็นใดๆได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้หลักการ5ให้และสร้างข้อสรุปร่วมกันอยู่บนหลักการและเหตุผลเนี่ยจะกลายไปเป็นลักษณะของครอบครัวพลังบวกไม่ใช่พร้อมบวก ถ้าเป็นครอบครัวพลังบวกและเกิดขึ้นทุกหัวระแหงขึ้นมาปุ๊บและผู้ใหญ่ใจเปิดรับฟังเสียงเด็กและเอาส่วนที่สามารถพูดคุยและเอามาพัฒนาซึ่งกันและกันได้ผมว่านี้จะเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญและจะทำให้เกิดการหล่อหลอมประเด็นที่2พ่อแม่เองจะต้องเป็นต้นแบบที่ดีครับกลับมาก้มลงมองดูตัวเราเองก่อนว่าเวลาที่เราอยากให้ลูกเป็นอะไรกลับมาดูตัวเองด้วยว่าเราเป็นอย่างนั้นให้เขาดูอยู่หรือเปล่าการทำดีให้ลูกดูการประพฤติปฏิบัติที่ดีให้ลูกดูวิธีคิดง่ายๆของศูนย์คุณธรรมเลยก็คือปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำให้เริ่มต้นที่ตัวเอง พฤติกรรมอะไรไม่ดีในตัวเราที่เรามองแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีเราต้องการจัดการ พฤติกรรมอะไรดีๆที่เราอยากทำแต่ไม่ได้เลิกในการทำเลือกมาอย่างละแค่หนึ่งพฤติกรรมครับไม่เยอะแค่หนึ่งพฤติกรรม วางพันธสัญญา3เดือน6เดือนคนแรกที่จะได้ประโยชน์เลยคือตัวเราครับท่าน คนถัดไปที่จะได้ประโยชน์คือคนที่เรารัก และคนรอบข้างลูกจะสัมผัสได้เลยว่าพ่อเปลี่ยนไปแม่เปลี่ยนไป แม่ดีมากขึ้นสติมามากขึ้นไม่ใช้อารมณ์ แล้วคนถัดไปที่จะเปลี่ยนแน่ๆคือลูกเปลี่ยนครับเพราะเขาเรียนรู้บนการซึมซาบเรื่องนี้จะกลายไปเป็นพลังบวกที่จะช่วยในการสร้างสรรค์สันติภาพสู่ทั้งสังคมประเทศไทยครับ Competitiveness Index เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของประเทศเพราะประเทศเองก็จะต้องมีสมรรถนะในการแข่งขัน แต่เวลาที่เราพูดคุยกันบนสมรรถนะนั้นเนี่ยมันต้องมาด้วยรักและศรัทธา พลังรักและศรัทธานี่มีความหมายมากเวลาสมมตินึกถึงอาชีพที่เราจะอยู่ในสาขาอาชีพใดก็ตามการที่เข้าอาชีพนั้นบนเพียงเพราะค่านิยมกับการที่เข้าอาชีพนั้นบนศรัทธานั้นเนี่ยพลังต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องสมรรถนะในการแข่งขันนั้นการเปิดโอกาสบนการยอมรับความสามารถของเด็กที่หลากหลายไม่ใช่ระบบแพ้คัดออกอย่างทุกวันนี้ที่ทำจนกลายเป็นอุตสาหกรรมการศึกษาคิดได้อยู่บนวิธีเดียว และเป็นระบบแพ้คัดออก จริงอยู่นะครับว่ามันมียอดพีระมิดจำนวนหนึ่งที่อาจจะคว้าเหรียญโอลิมปิกอาจจะกลายไปเป็นตัวแทนประเทศสร้างสมรรถนะทางการแข่งขันแต่ท่านอย่าลืมว่าทิ้งขยะอีกกระบุงโกยหลุดออกจากระบบการศึกษาไปอีกมากสักเท่าไหร่แล้วเรากำลังสั่งสมประชาชนในลักษณะนั้นปล่อยทิ้งไม่ได้ครับเป็นภารกิจของทุกหน่วยงานโดยเฉพาะหน่วยงานในการสร้างคุณภาพพลเมืองที่ขออนุญาตเอ่ยถึงเช่นกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอุดมศึกษาอวหรือแม้กระทั่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงและกระทรวงมหาดไทยจำเป็นจะต้องผนึกกำลังและทำยุทธศาสตร์ให้กลายไปเป็นการพัฒนาเด็กบนสมรรถนะ และการพัฒนาเด็กบนสมรรถนะและให้น้ำหนักสำคัญทั้งคุณภาพคู่คุณธรรม ก็จะเป็นคำตอบในสมรรถนะการแข่งขันของประเทศไม่แพ้ใครครับ ช่องว่างระหว่างวัยกับช่องว่างระหว่างทางความคิดเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่มีช่องว่างนี้เกิดขึ้น เพียงทำยังไงรู้ไหมผู้ใหญ่ใจต้องเปิดครับถ้าวันนี้เป็นผู้ใหญ่ที่ Open Mindset ใจเปิด พร้อมที่จะรับฟัง แต่เป็นรับฟังอย่างชาญฉลาดซึ่งมี3ระดับนะ1ฟังอย่างเดียวฟังแล้วสะท้อนความรู้สึกที่ดีฟังแล้วเหลาความคิด ทุกท่านครับฟังแล้วเหลาความคิดหมอมีเทคนิคง่ายๆเป็นเทคนิคที่หมอเคยขึ้นไปดูบนดอยตุงซึ่งเป็น social enterprise ระดับโลกนะฮะแล้วชาวเผ่าเขาใช้3คำถามฮะ รู้สึกอย่างไร เรียนรู้อะไร แล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรเป็นวิธีการเหลาความคิดยกตัวอย่างนะช่องว่างระหว่างวัยช่องว่างทางความคิดเกิดขึ้นเราสะท้อนแล้วเหมือน ถามเป็นคำถามเลยว่าในประเด็นนี้เรามีความรู้สึกอย่างไรบ้างในประเด็นในลักษณะนี้เราได้เรียนรู้อะไรหรือคิดเห็นอย่างไรถ้าเป็นเราเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ถ้าใจเปิดและสามารถทำเป็นนักเหลาความคิดได้ช่องว่างนี้จะไม่เกิดขึ้นครับ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโลกโซเชียลได้เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวให้ได้ดังนั้นสถาบันครอบครัวจะต้องเป็นสถาบันที่เข้มแข็งจะได้เป็นเกราะป้องกันวัยรุ่นได้นอกเหนือจากนี้ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองก็จำเป็นที่จะต้องเปิดใจรับฟังเป็นผู้ฟังที่ดีมีความเข้าใจให้คำเสนอแนะหรือว่าคำแนะนำอย่าไปปิดกั้นโดยเด็ดขาดนะคะเราต้องการที่จะให้ช่วยกันสร้างพลังโซเชียลให้เป็นพลังบวกแล้วก็ใช้พลังบวกที่ว่านี้เนี่ยไปปรับมุมมองแล้วหาวิธีการในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขมากที่สุดนั่นเองค่ะข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.วันนี้นะและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.พัฒนาการให้บริการด้านดิจิทัลเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้บริการของลูกค้ามากยิ่งขึ้นด้วยการเพิ่มฟังก์ชันการให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน GHB All Gen ในเฟสที่ 3 จำนวน 10 ฟังก์ชัน ประกอบด้วย 1. e-donation บริการสแกน QR e-donation หรือเลือกรูปภาพ QR ที่บันทึกไว้เพื่อโอนเงินบริจาคให้กับสถานศึกษา ศาสนสถาน โรงพยาบาล และองค์กรสาธารณสุขอื่นๆ 2. Request to Pay หรือ RTP บริการตั้งเตือนการชำระเงินกู้บนระบบพร้อมเพย์ไปยังธนาคารต่างๆ 3. Bank Certificate บริการขอหนังสือรับรองฐานะทางการเงินผ่านแอปพลิเคชันเพื่อขอวีซ่าหรือศึกษาต่อต่างประเทศ 4. เปิดทะเบียนสลากออมทรัพย์สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมีทะเบียนสลากออมทรัพย์ธอส.มาก่อน 5. ปลดสถานะ บริการปลดสถานะบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวเป็นบัญชีสถานะปกติ 6. ทบทวนข้อมูลลูกค้าด้วยตนเอง แสดงข้อมูลการแสดงตนก่อนการสร้างความสัมพันธ์ หรือทำธุรกรรมกับธนาคาร 7. สมัครและยกเลิกพร้อมเพย์เพื่อให้บริการรับโอนเงินระหว่างธนาคาร โดยไม่จำเป็นต้องใช้เลขที่บัญชีธนาคาร 8. ประวัติการไถ่ถอนสลาก บริการแสดงประวัติรายการไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ 9. บริการขอใช้ข้อมูลเพื่อทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารอื่น ด้วยภาพถ่ายใบหน้าในรูปแบบดิจิทัล และ 10. D-Statement บริการรับส่งข้อมูลรายการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝาก Bank Statement ในรูปแบบดิจิทัลระหว่างสถาบันการเงิน ลูกค้าสามารถสัมผัสบริการใหม่ๆของธอส.ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์